ล้างขยะในตัวเครื่องมือถือ Samsung นะคะ ขยะพวกรูปภาพวิดีโอต่างๆ ที่เราลบออกแล้วนะคะ จะค้างอยู่ในถังขยะค่ะ มาดูวิธีล้างเพื่อที่จะเอาความจำตัวเครื่องกลับคืนกันค่ะ วิธีล้างขยะในตัวเครื่องมือถือ Samsung ค่ะ แตะเข้าไปที่ตั้งค่า หลังจากนั้นให้เราเลื่อนไปที่เมนู การดูแลอุปกรณ์ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เราไปที่จัดเก็บข้อมูลนะคะ ที่จัดเก็บข้อมูลค่ะ ตอนนี้สังเกตดูนะคะ พื้นที่ในตัวเครื่องนะคะ ว่างอยู่แค่ ยี่สิบ จิกค่ะ ความจำเครื่องทั้งหมดนะคะ สองร้อยห้าสิบหก จิก เราใช้งานไปแล้วนะคะ สองร้อยสามสิบห้า ค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเต็มแล้วนะคะ แตะเข้าไปได้เลยค่ะ พอเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะเห็นว่าถังขยะค่ะ จะมีไฟล์ที่เราล้างไว้นะคะ รูปวิดีโอ รูปหรือวิดีโอที่เราลบแล้วนะคะ ยังค้างในถังขยะค่ะ จำนวน ยี่สิบ จิกนะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะลบรูปภาพ จะลบวิดีโอ สามารถกู้กลับคืนได้ที่หน้านี้ค่ะ แล้วส่วนใครที่ต้องการที่จะลบทิ้ง เพื่อที่จะเอาพื้นที่ตัวเครื่องกลับคืน แตะเข้าไปที่ถังขยะได้เลย แตะเข้าไปที่ไฟล์ส่วนตัว จะสังเกตว่ารูปภาพวิดีโอที่เราเคยลบไปนะคะ จะค้างอยู่ในถังขยะหน้านี้ ถ้าต้องการที่จะลบเพื่อที่จะเอาพื้นที่ตัวเครื่องกลับคืน แตะค้างแบบนี้ แล้วเลือกทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดลบนะคะ ถ้ากดลบนะคะ ทั้งสองไฟล์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เราจะได้พื้นที่ว่างกลับมาตั้ง ยี่สิบ จิกค่ะ แตะลบได้เลยค่ะ กดกลับค่ะ หลังจากนั้นเราแตะเข้าไปที่ถังขยะอีกรอบหนึ่งค่ะ ไฟล์ถังขยะจะไม่มีแล้วนะคะ กดกลับได้เลย ทีนี้เราไปดูว่าความจำเครื่องเราเพิ่มขึ้นไหมนะคะ สังเกตดูเมื่อกี้นะคะ เราว่างอยู่แค่ ยี่สิบ จิก หลังจากที่เราลบรูปภาพหรือลบวิดีโอในถังขยะ ก็จะได้พื้นที่กลับมาอีก ยี่สิบ จิกค่ะ ความจำเครื่องใครเต็มอยู่นะคะ สามารถลบได้ด้วยวิธีนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะล้างขยะตัวเครื่องออกนะคะ ตรวจเช็คดูก่อนค่ะว่ารูปภาพหรือวิดีโอไหนที่เราไม่ต้องการที่จะกู้คืนหรือเปล่า ถ้าต้องการที่จะกู้คืนก็กู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าล้างออกไปแล้วจะไม่สามารถกู้คืนได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ